ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ในช่องไม่อายทำกินสวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตบ่อปลาดุกของเรานะครับว่าเป็นยังไงแล้ว 4 เดือนแล้วนะครับผมที่เราลงทุนนะครับในการทำบ่อในการเลี้ยงปลาดุกมานะครับ ก็เข้าสู่เดือนที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูขนาดตัวกันเลย ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับผม ก็กับผมเองนะครับก็มีการจับขายไปแล้วประมาณ 5-6 รอบนะครับ แต่ว่าก็ขายตามบ้านนะครับ มีญาติพี่น้องนะครับ มาขอซื้อขออะไรนะครับ ก็ขายไปนะครับ ก็สร้างความสุขให้กับเราได้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับกับผมก็จะมาตักปลาโชว์นะครับ มีของเล่นใหม่จากแอปสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสวิงนะครับ สวิงตักปลาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 60 เซนติเมตรนะครับ ใหญ่มาก ถูกใจผมมากนะครับ ก็ใช้อันนี้นะครับผมในการตักปลาขาย ก็ตักง่ายครับ ก็มีการล่อโดยการให้อาหารก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นงานอดิเรกที่สร้างรายได้แล้วก็สร้างความสุข ฝากคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับ อยากทำตามนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ก็จะเหนื่อยแค่ตอนขุดบ่อครับ เราก็จะขุดบ่อก็เหนื่อย แต่สำหรับคนที่มีกำลังนะครับ มีเงินพอก็ไปจ้างรถขุดก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะได้ความสุขที่ต่างกันนะครับ อันนี้กับผมได้ลงมือทำเองนะครับ ความสุขของกับผมก็มีมากนะครับ ก็คือได้ทำเองนะครับ แล้วก็วันนี้มันประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ ก็มีแค่ลงทุนซื้อปลา แล้วก็ลงทุนในการซื้ออาหารปลาแค่นั้นนะครับผม แล้วก็บางคนถามนะครับว่าเราเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมนะครับ ตั้งแต่ที่ปลามันเริ่มใหญ่ ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำแล้วนะครับ รู้สึกว่าเนื่องจากว่ามันมีพืชน้ำด้วยนะครับ ก็ช่วยในส่วนของบำบัดน้ำในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ ปลาก็เอาขึ้นมาทำอาหารก็ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนะครับ ก็ถือว่าเหมือนปลาที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาที่ตักมาให้คุณผู้ชมได้รับชมครับ ก็จะมีพืชน้ำนะครับ พืชน้ำไม่ว่าจะเป็นจอกนะครับ ผักตบชวานะครับ ผักกระเฉดนะครับ มาดูปลากันครับ นี่อันนี้ตักมานะครับ ก็อาจจะตักไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันก็ฉลาดนะครับ ผมก็ตักบ่อยด้วยอะไรด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตักปลาในช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงที่มันหิวจัดๆ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งให้อาหารมันไปแล้วนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ มันก็จะจับยากนิดหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะตักไปเรื่อยๆนะครับ ได้ตักเล่นไปด้วยดูไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าปลาจะค่อนข้างที่จะมีขนาดตัวเสมอกันนะครับ ดูแล้วก็ชื่นใจนะครับ ปลามันก็ขนาดตัวมันเสมอกัน ไม่มีตัวเล็กเกินไป ไม่มีตัวใหญ่จนเกินไปนะครับ รู้สึกว่ามันได้กินอย่างทั่วถึงนะครับ สำหรับการให้อาหารนะครับ ก็พยายามอย่าให้เยอะจนเกินไปนะครับ ก็ให้พอประมาณแต่ละวันนะครับ เพราะว่ามันก็จะกินดินกินอะไรของมันไปด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องให้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวระบบนิเวศเขาเสียด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชื่นชอบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ในส่วนของสวิงตักปลานะครับ ก็ไปหาช้อปปิ้งกันได้นะครับ ในแอปสีส้มนะ ก็ดีนะครับผม เป็นสวิงสแตนเลสก็รู้สึกว่าตักปลาจับปลาได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกับผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าวันนี้กับผมตักปลาได้กี่ตัวนะครับ ได้ตัวขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูนะครับ อันนี้คือปลาที่ตักขึ้นมาจากบ่อเมื่อกี้นะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับผม กับผมก็จับขายหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ขายตามบ้านตามอะไรไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe นะครับ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจช่องไม่อายทำกินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ